ความกตัญญูผมคิดว่าจำเป็นนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งแรกที่เกิดจากครอบครัว แล้วก็ช่วยชูสังคมให้ดีดียิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเมื่อเรามีความกตัญญูเริ่มขึ้นกับสังคมก็ก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างสมบูรณ์แบบครับ แต่เราบังคับเขาไม่ได้ว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไงใช่ไหมเราตอนนี้เราเลี้ยงได้แต่ตัวแล้วก็ปลูกฝังจิตใจเขาดีได้ครับ ให้เขาเป็นคนดีก่อน เปิดตัวเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แบบงอกงามในสังคมได้ พยายามปลูกฝังให้ลูกเข้าใจในหลวงรักในหลวงยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าพวกเราเห็นท่านเหนื่อยมามากแล้วเราทำสิ่งใหญ่ๆไม่ได้แต่เราทำสิ่งเล็กๆก็ได้ก็คือเริ่มจากครอบครัวแล้วก็สังคมภายนอกครับ เราแค่ทำงานเพื่อครอบครัวเราให้ดีสุดเพื่อสังคมให้ดีสุด เราก็สามารถช่วยท่านได้แล้วครับ